สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาชวนให้เพื่อนๆได้มาร่วมกิจกรรมสนุกๆกันอีกแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ นี่ไงล่ะ เป็นกิจกรรมตลาดกสิกรรม Agri Market ในวันที่ 11-13 กรกฎาคม 2568 นี้เองค่ะ ชื่อตอนว่าชีวีมีสุข
สุขภาพดี
สุขภาพดีชีวีมีสุข <laughs> ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่เราจัดกันที่ชุมชนกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างอาหารดีๆ ในตลาดนัดของเราจะมีอาหารจากผลผลิตเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษ และมีกิจกรรมสุขภาพดี ก็จะมีคลินิกดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ก็จะเป็นรูปแบบของแพทย์แผนไทยนะคะ แพทย์ทางเลือก แล้วก็การใช้ธรรมชาติบำบัด ก็ชวนเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมเช่นแช่มือแช่เท้า พอกตาพอกเข่าการนวด มีสักยาด้วยแล้วมีตอกเส้นด้วย ก็จะเป็นการดูแลวิถีชีวิตแบบสุขภาพด้วยภูมิปัญญาไทยนะคะ แล้วก็เราเปิดพื้นที่ค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้ เปิดพื้นที่ที่จะแบ่งปันความรู้ต่างๆนะคะ ในการพึ่งตนเอง ก็เลยมีห้องเรียนหรือเวิร์กช็อปที่น่าสนใจเยอะเลยมาดูซิว่ามีเวิร์กช็อปอะไรบ้างนี่เอาอันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปในภาพรวมนะคะ มีเวิร์กช็อปเรื่องการบริหารจัดการแปลงเกษตรอินทรีย์โดยอาจารย์สนานนะคะศิษย์รุ่นหนึ่งของมหาลัยคอกหมูด้วยสำหรับกิจกรรมนี้ขอคำแนะนำคำปรึกษาเรื่องการจัดการพื้นที่เนี่ยได้เป็นการส่วนตัวเลย ใครที่คุยกับคุณอาจารย์คุณครูแล้ว 1 วันยังไม่จบก็ต่อไปวันที่ 2 วันที่ 3 ได้นะคะ อันนี้คุ้มมากๆ ได้มาเจออาจารย์ตัวจริง แล้วก็ได้เอาแบบของเรามาคุยได้โดยตรงเลยตัวต่อตัวนะหรืออันนี้วิถีสไตล์อีสานค่ะ อันนี้เขาบอกว่าได้มาปรุงอาหารแล้วก็ได้มากินอาหารสไตล์วิถี อาหารภาคอีสานด้วยแซบอีหลีเดอร์นี่ เป็นครอบครัวมูลมังตายายนะคะพ่อไทยแม่ออนขนเอาผลผลิตที่มาจากผืนดินนาเค็ม ดินเค็มที่พื้นที่อีสานนะคะ มหาสารคามนี่เอง เอามาเพื่อจะให้พวกเราได้เห็นว่าการปรับปรุงดินนะจากดินที่มันเสื่อมหรือดินเปรี้ยวดินเค็มดินไม่มีธาตุอาหารเลยเนี่ยมันเมื่อกลายมาเป็นดินดีแล้วเรามาปรุงอาหารปลูกพืชพันธุ์อะไรก็งามไปหมด พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ดินเค็มที่พ่อไทยแม่ออนปรับปรุงมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว จนกลายเป็นพื้นที่ต้นแบบตัวอย่างนะคะ อยากให้พวกเราได้มาพูดคุย นอกจากได้มาเวิร์กช็อปกันแล้ว ก็เชื่อว่าเป็นกิจกรรมที่จะชวนให้เราได้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เห็นองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่เราประยุกต์ในพื้นที่จริง ๆ ได้ด้วยนะคะ อันนี้เครื่องปรุงวีแกนเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ชิมซอสซีอิ๊วต่างๆ ที่อยู่ในท้องตลาดแล้ว แต่อยากจะบอกว่าถ้าเราได้ปรุงด้วยตัวเราเองนะคะ จากวัตถุดิบที่มีในสวนนะ ไม่ว่าจะเช่นใบหม่อน ใบชยานะ หรือว่าเป็น ถั่วที่เราปลูกเองนะคะ จะเอาใบไม้หรือสมุนไพรที่มีอยู่ในบ้านเรือนของเราเนี่ยมาเรียนรู้ว่าอะไรปรุงออกมาแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง ส่วนสมุนไพรเขย่าอะค่ะ อันนี้โอ้โหเป็นที่ฮอตฮิตแล้วก็นิยมมาก เพราะว่ากิจกรรมนี้ทำได้ในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็เราเอากลับบ้านได้เลยนะคะ เป็นสมุนไพรที่เราหาได้จากในป่าในสวนทำง่ายนิดเดียวนะอันนี้เด็กๆก็มาเรียนได้ผู้ใหญ่ก็เรียนดีนะคะ ส่วนอันนี้อะไรคะเอนไซม์ไข่หมักเอนไซม์ไข่หมักจากน้ำผึ้งสมุนไพรอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้จากภูมิปัญญาของครูในท้องถิ่นนะคะ อยู่ที่จันทบุรีนี่เองนะคะสำหรับสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่เอามาเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เขาบอกว่ามาพอกหน้าด้วยเพื่อสุขภาพภายนอกและภายในนะคะ ก็มาลองฟังดูว่าคุณครูมีองค์ความรู้อะไรบ้างที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนวันนี้นะคะ โอ้โห เยอะจังเลยนะคะนี้
อันนี้แปรรูป
แปรรูปวัตถุดิบท้องถิ่นอ่ะอันนี้ใครยังไม่รู้ว่าน้ำตาลทำยังไงนี่ทำมาจากอ้อยน้ำอ้อยกลายมาเป็นน้ำตาลได้อย่างไร มาเรียนรู้กับแม่เมาแล้วก็ขนุนทอดแสนอร่อยของแม่เมานะคะ จากอำเภอเกาะจันทร์ปลูกเองแล้วก็แปรรูปเองจะมาทอดให้เห็นเห็นเลยในวันนั้นใช่ไหมคะ <laughs> แล้วยังมีอีกขนมไทย อันนี้ขนมชั้นนะคะ ไม่ใช่ขนมเธอ ก็จะชวนให้ขนมชั้นจากน้ำอ้อยด้วยไหมคะ น้ำตาลอ้อยของเราเนี่ยค่ะโอ้โหมันแปรรูปได้หลายสิ่งอย่างมาก ก็วันนั้นเพื่อนๆมาเรียนรู้แล้ว นอกจากทำเป็นก็จะได้กินขนมอร่อยๆนี้ด้วยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลย รับแค่เพียง 15 คน
ต่อวัน
ต่อวันเท่านั้นนะ ใครสนใจรีบสมัครเลยอันนี้